มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะจัดงานใหญ่ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิต สถาบันการศึกษานะคะผู้มุ่งมั่นและพัฒนาบัณฑิตคุณภาพ จากการบริหารงานของดรอาทิตย์อุไรรัตน์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิต และดรอรรถวิทย์อุไรรัตน์นะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ที่ล่าสุดนะคะทุ่มงบจัดงาน fortieth Anniversary of Rangsit University เปิดโอกาสและวาระสำคัญให้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันได้มารวมตัวแสดงความยินดีกันแน่นหอประชุมนันทนาการสถาบันกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานี ที่ในครั้งนี้นะคะนำทีมโดยพระเอกหนุ่มเกรท วรินทร นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้ทำการเปิดตัวศูนย์ความเป็นเลิศด้านการแพทย์บูรณาการและสาธารณสุข โดยหมอดื้อนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาที่มาให้ความรู้เรื่องสุขภาพกายนะคะและคอร์สพิเศษเสริมสุขภาพใจในสถาบัน Gen.Ed มหาวิทยาลัยรังสิตโดยมีนักแสดงสาวมากความสามารถนะคะคริส หอวัง รับหน้าที่อาจารย์ยืนหนึ่งในคอร์สพิเศษนี้นะคะตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับเราก็ สู้กันมานะครับ มหาลัยก็สู้กันมา สี่สิบ ปีนะครับ พัฒนามาก็ปีนี้เราก็ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นการขอบคุณบุคลากร thank you ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็เป็นแนวทางที่บอกว่าเราจะพัฒนาต่อไปยังไงนะครับ โดยมีธีมแค่มี สาม อันหลักๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือนักศึกษาคือหัวใจ ดูแลทั้งฮิวกายฮิวใจนะครับ แล้วก็ เราก็พัฒนาเรื่องชี้นำสังคม นะครับ แล้วเราก็ก้าวไปสู่ World Ranking University นะครับ ให้สูงขึ้นอีกครับ เยอะมากครับ ภาคภูมิใจครับ และเราก็จะทำให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นภูมิใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์ในอนาคตครับ และทุกคนครับ ครับ เราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการดูแลนักศึกษานะครับ ไม่ในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นวิชาการให้ครบพร้อมบริบูรณ์นะครับ ดูแลทางด้านจิตใจอย่างที่ได้นำเสนอข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ ต่างๆ เพราะสมัยนี้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับ เราก็มีอาจารย์โต้งนะครับ เป็นคนผู้ดูแลความปลอดภัยแห่งมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร น้องๆนักศึกษาหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะดูแลให้ดีครับ รวมถึงเราจะมีศูนย์วิชาการศูนย์เป็นเลิศที่ชี้นำสังคม ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การแพทย์ นะครับ ซึ่งนำเสนอแล้วหรือศูนย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทางด้านเทคโนโลยีเป็นต้นครับเราก็คุณคริสเป็นมีความเป็นคุณครูสูงนะครับ อยากจะช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาให้ฮิวกายฮิวใจนะครับ ให้ให้เวลาเด็กมี มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางด้านโซเชียลนะครับ โพสต์อวดกันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าเด็กสมัยใหม่ต้องมีทักษะตรงนี้นะครับ
ก็จริงๆแล้วเอ่อขอบคุณมอรังสิตก่อนนะคะที่เชิญชวนคริสมาเป็นแบบ guest speaker เรียกว่าเป็นเหมือนอาจารย์พิเศษก็แล้วกันค่ะเขาเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาชื่อว่า Gen.Ed นะคะก็จะเป็นคอร์สสำหรับเด็กนักเรียนปีหนึ่งค่ะซึ่งพอคริสได้ยินอันนี้ปุ๊บอะคริสก็รู้สึกว่า นักเรียนปีหนึ่งเอ๊ะเราย้อนเวลาตอนที่เรากลับไปอะเรื่องที่เราคิดว่ามันใหญ่มากเลยอะ ทุกวันนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแล้ว แต่มันต้องมีวิธีที่เรารักษาใจของเราในทุกๆวัน สิ่งที่มันมากระทบในในชีวิตของคนแต่ละคนทุกๆวันนะคะเอ่อมันแรงไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสคริสมาเป็นครูพิเศษมาแชร์ประสบการณ์เผื่อน้องๆจะเอาประสบการณ์ของคริสไปบวกลบคูณหารแล้วใช้กับชีวิตของตัวเองได้บ้าง
จริงก็จริงๆก็ รู้สึก happy มากนะครับที่ได้กลับเข้ามาที่มหาลัยภาพเก่าๆตอนที่เราเรียนตอนที่เราทำกิจกรรมหลายๆอย่างความอบอุ่นหลายๆอย่างมันมันย้อนกลับมามีสิ่งเดียวเลยที่อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ที่มอรังสิตเนี่ยก็อยากให้เขาแบบเอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงชีวิตมหาลัยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเรียนก็ไปพร้อมๆกันกับกิจกรรมเพราะเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายคนอาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการ เอ่อสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าอะไรเงี้ยก็อย่าทิ้งการเรียนเป็นอันขาด ที่สำคัญหาในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ให้มันควบคู่ไปกับความสนุกผมว่าชีวิตในรั้วมหาลัยพอจบไปแล้วพอไปทำงานจริงๆแล้วอ่ะคุณจะคิดถึงก็อยากฝากรุ่นน้องไว้ประมาณนี้ครับ
ก็คือว่าเราจะทำให้ทุกๆคนภูมิใจกับเรามากยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นครับ